สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoomnyVivii และวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Unpacking นั่นเองครับผม ทำไมถึงไปเล่นเกมนี้ เห็นมันลดใน Steam ก็เลยซื้อมาค่ะ ก็ทุกคนเคยเป็นกันไหมคะ แบบว่าห้องเราเนี่ยรกแทบตายแต่สุดท้ายอยากจะจัดบ้านในเกม พี่ปางก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ห้องพี่ปางรกมาก ถ้าแพนกล้องให้ดูได้ก็น้องๆจะพูดว่ามันรกเหลือเกินนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช่คนรกๆค่ะ แล้วพี่ปางก็ไม่ได้โตโตเลี้ยวแดงย้าย <laughs> และและและ <laughs> พี่ปางก็ไม่ได้โตโตเลี้ยวนะคะ ก็คือเราจะเล่นไปพร้อมๆกัน เริ่มใหม่พร้อมๆกัน คือจัดเป็นไม่เป็นไม่รู้แต่ที่รู้ๆอยากลองจัดดูค่ะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เวลาก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าวิมุกแบบนี้ยังมีใครเขาเล่นอยู่อีกเหรอ <laughs> อ่ะแต่ก่อนไปขอดื่มน้ำแป๊บนึง หิวน้ำอ่ะ <laughs> ในห้องพักแห่งหนึ่ง อ๋อ นี่มาอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าห้องของเราจะมีหนังสืออยู่สามอัน หนังสือให้ให้เรากดใช่ไหมอ่ะ อ๋อ ให้เรากด งั้นเราเลือกเป็นสีแดงแล้วกัน อ๋อ เราจะเขียนหนังสือเล่มนี้ว่า สุ่มนี่ สุ่มนี่ Oh my god ตั้งได้ ไป แล้วยังไงต่อ ในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อ๋อ นี่มันน้องใครกันเนี่ย ทำไมมันถึงได้รกขนาดนี้ เฮ้ย เมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมา เหมือนกับว่าจะมีลูกบอล แล้วยังไง อ๋อ ให้เราวางไว้ตรงไหนก็ได้ วางไว้ตรงนี้อะ มีอะไรอีก กระเป๋านักเรียน ฮึบ อ๋อ มัน มันพลิกได้ด้วยทุกคน เอาไว้ตรงนี้อะ เฮ้ยมีถ้วยรางวัลด้วยอะอ๋อ เอาไว้ตรงตัวได้ปะเอาตัวนี้แล้วกันอะ คือเป็นเกมเกี่ยวกับการจัดของล้วนๆเลยนะคะ ก็คือ ไม่มีอย่างอื่นเลย จัดของล้วนๆ ก็ไม่รู้ว่าเราจะจัดได้สวยงามมากเพียงใดนะหนังสือก็ต้องอยู่ตรงโต๊ะเรียนปะไม้บรรทัดก็เช่นกัน หนังสือไดอารี่ อันนี้คือแบบตอนเด็กๆทุกคนต้องมีนะไดอารี่อะถึงไม่อยากมีคุณครูก็บังคับให้เรามีเว้ย เอามาไว้ก่อนอ๋อ มีการติดกรอบลงกรอบรูป ยังไม่หมดอีกเหรอ กระปุกหมู นี่กลับบ้านมาใช่ไหมเดินเข้ามาในห้องก่อนวางกระปุกหมูไว้ตรงนี้เลย แล้วก็มีหนังสืออันนี้ด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรไม่เคยเล่น อาจจะเป็นที่กดกดเล่นๆหรือเปล่า อันนี้แหละ อู้มีรูบิกด้วย ใช่เลยใช่เลย อุ้ยถังขยะ โอเคไว้ตรงนี้ และหมากรุก มันรกอ่ะ เก็บไว้ในชั้นละกัน อ่าไว้ในชั้น โอ้โห เรียบร้อยหนึ่งกล่องอ่ะดูกล่องนี้บ้าง กล่องนี้ก็ยังคงเป็นสมุดอยู่นะคะทุกคน ไดอารี่เนี่ยมันสำคัญเนี่ย เอ้ยไม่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 เอาไว้นี่ก่อน ไดอารี่มันสำคัญเราเก็บไว้ในโต๊ะ อันนี้เนี่ยเราวางไว้ตรงนี้ เป็นหนังสือเรียน เฮ้ยตุ๊กตากบไว้บนเตียงได้ปะไว้ตรงเตียง ยูนิคอร์นไว้นี่ อันนี้คือเด็กๆที่เล่นของเล่นก็คือจะต้องวางของให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ดุนะ ก็คืออันนี้นะคะสุนีก็ชอบเล่นม้าโพนี่มากเลยนะคะ แล้วก็มี troll นะคะ troll น้อย พร้อมกับตุ๊กตาอะไรสักอย่าง อันนี้คืออะไรอะ ธรรมก๊อต ธรรมก๊อตต้องหยิบออกไปโรงเรียนชนะไว้ตรงนี้ แล้วมีตุ๊กตาเป็ดนะคะ อุ้ยมีเสียงด้วย ตุ๊กตาหมูก็มีนะคะ ไว้ตรงนี้ค่ะ โอ้ my god มีกรอบรูปหมูด้วย อันนี้คือรูปภาพของนายสตีเฟนก็คือกระปุกอันนี้นะ สตีเฟนเนี่ยเป็นหมูออมสินที่เราต้องชื่อให้ นางไม่เคยอิ่มเลย สตีเฟนหิวโซตลอดเวลา
A few moments later.
หนังสืออีกแล้ว เฮ้ยเราก็คงกับเรียนเหมือนกันนะ เอาจริงๆอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นกบเหล่าหรือเปล่า อันไว้ตรงนี้แล้วกัน อุ้ยเชือกกระโดดไว้ตรงนี้ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไว้ข้างในตู้ดีกว่า ฮึบ เรียบร้อย พี่รู้สึกพอใจนะ เพราะว่ามันก็ยังดูรก อยู่ดีอะหรือเปล่า ทำไมเหมือนไม่ได้จัดเลยอะจัดเหมือนไม่จัด รกจัง สวยนะเนี่ย เอาจริงๆสวยอยู่นะ เนาะทุกคนว่าไง การจัดห้องเลยก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ไป Oh my god นี่คือห้องของฉันในวัย หนึ่งขวบเหรอหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดพี่ยังไม่เกิดเลย นี่ก็คือห้องของฉันยังไงล่ะจ๊ะ อุ๊ยดีนะ เกมนี้เนี่ย ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วมันเป็นเกมที่มีอะไรนะ เพราะว่ามันน่ารัก พี่ปาเป็นคนที่ชอบภาพแบบแปดบิต อารมณ์แนวเนี้ย ภาพแบบเนี้ยพี่ปาจะชอบมาก และวันนี้ก็ผ่อนคลายค่ะ รู้สึกดี ต่อ และต่อไปนะคะ ในปี สองพันสี่ อุ้ยตอนนี้ ประมาณสี่ขวบละ โอ้ my god พออายุสี่ขวบของพี่ปางเนี่ยก็คือย้ายมาอยู่อีกคอนโดหนึ่งโอเค เอาคอมเนี่ยวางนี่ก่อน อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ยุคเก่าๆหน่อยก็จะมีคอมแบบนี้รูปร่างแบบนี้ แล้วข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดบ้านไหนที่แบบถนอมสายตานิดนึงก็จะมีฝาปิด เคยเห็นปะ คอมฝาปิด แล้วเราก็จะยกขึ้นมาดูได้ว่าภาพมันชัดจริงหรือเปล่าทำไมภาพมันมัวๆอ๋อฝาปิดฝาปิดมันมัว เราก็จะเช็ดได้โอเค อ๋อนี่คือตู้เสื้อผ้าอุ๊ยรกอ่ะไม่ชอบเลย กล่องแรก เออ ก็จะเป็นวงดนตรี อ่าโอเคโอเค เริ่มมาก็เป็นหนังสือจ๋าๆเลยนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ดินสอดินสอ โอเค เอาไว้ตรงนี้ คิดว่าถ้าหนังสือขึ้นมาอยู่บนชั้นแล้วจะมีโอกาสได้ลงมาอีกไหม มันยากนะที่จะได้ลงมาอ่ามีปากกาด้วย ถามว่ามันเพลินไหมเกมนี้มันเพลินมากค่ะทุกคน มันน่ารักมากๆ อุ้ยมีเมาส์ด้วยอ่ะ เมาส์ก็ต้องสีขาวใหญ่ๆแบบนี้ด้วยนะ ในยุคก่อน แผ่นรองเมาส์โอเคมาทีหลังทำไมอ่ะ ให้มาทีหลังเลยอ่ะ นี่เราจะวางตรงนี้ อันนี้มันก็สำหรับคนถนัดซ้ายสิ นี่เราถนัดขวาเราต้องไว้ทางนี้ โอเค ไม้บรรทัดก็มา ไม้บรรทัดเอาไว้ไหนได้ เอาไว้นี่ได้ โต๊ะเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะทำงานรวมนะคะ ทั้งเล่นคอมแล้วก็ทั้งเขียนหนังสือเลย เวลาเล่นคอมใช่ไหมเราก็จะเล่นตรงนี้ แต่พอเวลาเขียนหนังสือปุ๊บ นี่คีย์บอร์ดก็ยกขึ้นไป ไว้ข้างบนอะไว้บนจอมันวางได้ เชื่อพี่ดิ พี่ทำบ่อย ถึงแม้ในยุคนั้นเราจะแย่งคอมพี่แป้งเล่นไม่ค่อยได้นะคะ แต่เราก็พอทำบ้าง อันนี้ขึ้นมาข้างบนเลยครับ เฮ้ยมันสลับกัน นี่แบบนี้ มีสารานุกรมมากมายที่เราซื้อมาจากร้านหนังสือ อุ้ย เนี่ย เราอยากเรียนอะไรหรือเปล่าทำไมเรามีเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เยอะ น่าสงสัยนะ น่าสงสัยใครรู้อยู่ แต่ก็อย่าเพิ่งสงสัยมาก เราต้องวางของก่อน กล่องที่สองผ่านไป กล่องนี้เนี่ยดูน่าสงสัย เฮ้ย มีคอนโซลคอมด้วยอะโอเค นี่เลยค่ะ คอม คอมตัวนี้นี่มันจะใหญ่ๆหน่อย แล้วปุ่มกดเนี่ยมันก็จะใหญ่ๆ Windows เปิดขึ้นมามันก็จะเป็นหน้าแบบฟูดึงสีฟ้า พี่จำได้ พี่ดูเขาเล่นบ่อย กล่องต่อไป
A few moments later.
พี่ยังหารองเท้าอีกหนึ่งข้างไม่เจอเลยค่ะ ตอนนี้เรามีรองเท้าปริศนาอยู่หนึ่งข้าง อุ๊ยกางเกงใน รองเท้ามันเป็นลายแทงเดี๋ยวไหมทุกคน แบบประมาณว่ากางเกงในอยู่ทางนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย กางเกงในอยู่ทางนี้จ้า โอเค ให้มันเป็นลายแทง กางเกงในอยู่ทางนี้จ้า พี่จะจัดแบบนี้แหละ พี่ชอบ ทิชชู่ ทิชชู่เนี่ยไว้ในห้องน้ำดีกว่า อ่ะ แขวนเลย แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะ เกมนี้สนุกจัง ชอบชอบ เนี่ยมันโอเคหมดแล้ว ทุกอย่างมัน perfect มาก มัน perfect จนที่แบบว่าห้องเนี้ยจะอยู่ได้ยังไง ถ้าแบบมันไม่ perfect ขนาดเนี้ย มัน perfect ทุกคน อะ มันติดปัญหาตรงไหนรู้ป่ะทุกคน มันติดปัญหาตรง ลายแทงกางเกงใน ลายแทงกางเกงในเขาได้พูดเอาไว้ว่า คุณไม่ควรวางแบบนี้ ลายแทงกางเกงในมันใช้ไม่ได้ มันไม่ได้เรื่อง ฉะนั้นเราจะเก็บเข้าที่ให้ เราโดนดุ ไม่ พี่อยากไปมีลายแทงกางเกงใน ทำไม ทำไมคุณจำกัดความคิดเราแบบนี้ คุณไม่รู้จักลายแทงกางเกงใน <laughs> ไม่อยากเก็บลายแทงกางเกงในเลย เสียดายจัง ห้องของเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้โห บอกเลยว่า ทำไม ทำไมต้องเก็บลายแทงกางเกงใน แล้วทำไมถึงวางทุกอย่างรวมกันไม่ได้ อ่ะเป็นว่ามันก็เรียบร้อยในระดับหนึ่งแล้ว เราเอาเราเตอร์มาไว้ในครัวเนาะพี่ว่ามันโอเค สวยมาก ไปกันต่อ แม่เป็นห้องที่ดูดีจริงๆ โห โอ้โห สวยไปเลย เขาว่างั้นปะเราไปบ้านหลังต่อไปกันเลยดีกว่า เป็นหลังไหนไม่รู้ ไม่เคยเล่น ปีสองศูนย์ศูนย์เจ็ด ผ่านไปสามปี อุ๊ย เหมือนตอนนี้เนี่ยเราจะได้เป็นดีไซเนอร์แล้วนะคะ เราเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังแล้วค่ะ ดังไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆนี่คือแบบห้องนี่รกใช่ อันนี้ก็คือ อู้ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแต่งโซนไหนก่อนนะ เอาเป็นห้องนี้ก่อน ห้องนั่งเล่นก่อน อ่า มีซีดี ไปเข้าที่ให้เรียบร้อย ในยุคนี้เนี่ยเราก็จะมีเพย์เข้ามาแล้วนะคะ PlayStation นะ แต่ไอ้ตุ๊กตาตัวนี้ก็ยังตามเรามาไม่ขาดสาย เหมือนอันนี้จะเป็นหนังสือเรียนหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ เหมือนจะเป็นเหมือนกับอัลบั้มนะ ว้าว ความใฝ่ฝันในวัยเด็กที่อยากเป็นนักบัลเล่ต์ก็ยังอยู่นะคะ บอกเลยว่าโอเค เยี่ยมยอดเลย วิทยุก็ยังอยู่ค่ะทุกคน แต่จะไม่ค่อยได้ใช้แล้วหรือเปล่า อ่า กล่องวาง ซีดีก็ยังอยู่ หม้อ ไปที่ห้องครัวก่อนเลยค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าของเยอะมาก รกด้วย สกปรกด้วย กลับมาต่อที่ห้องนี้ อืม ซีดีอีกหนึ่งแผ่นเหรอ เอาวางไว้ตรงนี้ละกัน อีกหนึ่งแผ่น มีทั้งซีดีแล้วก็หนังสือรวมๆกันไปนะคะ อ๋อ นี่ไง เราอยากจะเป็นไอ้นี่จริงด้วย ดีไซเนอร์ โอ้โห รูปอะไรเนี่ย ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม มีจอยเกมอีกหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ เครื่องปั่นไฟเหรอ ไม่แน่ใจแฮะ อ่า เรามีจอยเกมหลากสีด้วยค่ะทุกคน น่ารักมาก เนี่ย วางไปให้เข้าที่ ปึ๊บ เข้าที่แล้ว เรียบร้อย โอ้โห นี่คือฟูกเหรอ เอาล่ะ ทีหมด ยัด โอ้โห แล้วก็จริงๆก็ยังจัดไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ามันรายละเอียดเยอะมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ปาก็ต้องถามความคิดเห็นน้องๆก่อนว่าอยากจะดูต่อหรือเปล่า ถ้าอยากจะดูต่อเนี่ยก็ต้องคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่ปาจะเล่นไว้เท่านี้แหละค่ะ เหมือนแบบทำว่าเฮ้ยอยากดูต่อหรือเปล่า แบบทำให้น้องอยากได้จากไปอะไรแบบเนี้ย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของ SoomnyVivii ด้วยนะ วันนี้พี่ปาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย อยากดูอย่าลืมเม้นต์มานะ บอกเลยว่าเหลืออีกหลายบ้านมากๆค่ะ